สิ่งที่ชาวเวียดนามคิดต่างจากคนกัมพูชาและคนลาวนะครับ มันเกิดจากนักวิชาการของชาวเวียดนามหลายๆท่านนะครับ ที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับประเทศไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังศึกษาอยู่นะครับ แอดมินเลยได้ไปหาข้อมูลมาให้นะครับ มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม เรื่องที่นักวิชาการของชาวเวียดนามศึกษาเกี่ยวกับประเทศไทยของเรานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทางผู้นำของชาวเวียดนามและผู้ใหญ่ของชาวเวียดนามต้องการที่จะรู้เป็นอย่างมากเกี่ยวกับประเทศไทยของเรานะครับ ก็เลยให้นักวิชาการของชาวเวียดนามเข้าไปเจาะลึกถึงเกี่ยวกับประเด็นสำคัญต่างๆของประเทศไทยนะครับ เช่นทำไมไทยถึงไม่เป็นเมืองขึ้นของชาติล่าอาณานิคมจากตะวันตก ทำไมไทยมีความแข็งแกร่งทางประวัติศาสตร์ชาติไทยไล่ตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยาจนมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ วัฒนธรรมไทยที่นับวันยิ่งดูโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีชาติใดในโลกเหมือน รวมถึงภาษาเศรษฐกิจและสังคมของคนไทยที่ก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงการเมืองของไทยด้วยนะครับ นี่แหละครับคือหัวข้อหลักที่นักวิชาการชาวเวียดนามต้องการรู้เป็นอย่างมากนะครับ ความจริงมันมีอีกเยอะอีกหลายเรื่องนะครับ ซึ่งแอดมินจะขอรวบรวมในสิ่งที่นักวิชาการของชาวเวียดนามสืบค้นมานะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมอันรุ่งเรืองก่อนประวัติศาสตร์ ก่อนธราวดีเลยนะครับ มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์บนพื้นฐานของชาวพุทธศาสนา โดยนักวิชาการชาวเวียดนามบอกว่าประเทศไทยของเรามีวัดอยู่แทบจะทุกหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นประเทศที่มีภาษาพูดภาษาเขียนเป็นของตัวเอง มีผลงานด้านวรรณกรรมที่มีคุณค่าไม่แพ้ชาติใดในโลก เป็นประเทศที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณานิคมตะวันตก โดยการที่รัชกาลที่ห้าไปผูกมิตรไมตรีกับพระเจ้าซาร์แห่งรัสเซีย ทำให้ชาติตะวันตกไม่กล้าที่จะเอาสยามเป็นเมืองขึ้นนะครับ และเป็นประเทศที่พัฒนาเศรษฐกิจ ก่อนกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด และประสบความสำเร็จได้กลายเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีที่สุดในการพัฒนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน การไฟฟ้า การประปา คนไทยเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่ห้า มาแล้วนะครับ ซึ่งระบบการเรียนการสอนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนายร้อยจปร โรงเรียนนายร้อยตำรวจ รัฐบาลของเวียดนาม ให้ทางการทหารของเวียดนามนะครับเข้าไปดูงานการเรียนการสอนแบบอย่างประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ จากสิ่งเหล่านี้นะครับทางผู้นำและรัฐบาลของชาวเวียดนามได้เล็งเห็นความสำคัญจากตรงนี้เป็นอย่างมาก เขาเลยปลุกปั้นให้ประชาชนชาวเวียดนาม เรียกว่าตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้นะครับ ให้มีความมุ่งมั่นความทะเยอทะยาน ในการสร้างเนื้อสร้างตัว ในการสร้างบ้านสร้างเมืองให้เป็นแบบเหมือนประเทศไทยให้ได้ พูดง่ายๆก็คือ เอาประเทศไทยของเราเป็นแบบอย่างในทุกๆเรื่องนั่นเองครับ สังเกตจากคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับที่ เมื่อมีคนทำเพจเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับเวียดนามนะครับ เขาจะพูดอยู่สองเรื่องเป็นหลักก็คือ ให้กำลังใจคนในประเทศตัวเอง ว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีแบบนี้ให้ได้คำพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ ตัดพ้อครับเช่น อีกยี่สิบปีเราก็ตามประเทศไทยไม่ทัน บางคนก็บอกว่า อีกห้าสิบปี เราก็ตามไม่ถึงประเทศไทยนะครับ คือการตัดพ้อของเขาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะล้มเลิกความตั้งใจของเขานะครับ แต่การตัดพ้อของเขาเนี่ย หมายถึงการพูดกระแทกให้รัฐบาลหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องราวเหล่านี้ ให้รีบมาจัดการทำให้มันดีขึ้นไม่งั้นจะตามประเทศไทยไม่ทัน อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นคำพูดที่แบบว่ากระตุ้นให้คนของประเทศตัวเองตื่นตัวเร็วๆ ให้ตามประเทศไทยให้ทัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่แอดมินเห็นได้ชัดก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬานะครับ เขาพยายาม active ตัวเองให้เท่ากับประเทศไทยหรือเหนือกว่าไทยให้ได้ อย่างเช่นซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมือง เวียดนามเห็นซิโก้ของเราทำทีมฟุตบอลชายในสมัย สมัยนั้นสมัยที่ยุคของฟุตบอลเรารุ่งเรืองนะครับ น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วนะครับ ทุกทุกวันนี้นะครับ ชาวเวียดนามของเขาเนี่ยอยากให้ซิโก้เนี่ยคุมทีมชาติเวียดนามของเขามากนะครับ แต่ซิโก้ของเราปฏิเสธไป พี่เขาไม่อยากไปนะครับ ขอคุมแต่เพียงทีมสโมสรของฮองอัญญารายแทนเท่านั้น ทีมที่พี่ซิโก้เขา เคยไปค้าแข้งตอนที่ยังเป็นนักเตะอยู่นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตอนที่พี่ซิโก้เขาไปทำทีมสโมสรอยู่ที่ประเทศเวียดนามเนี่ย มีแต่ชาวเวียดนามมากมายมาลุมล้อม เรียกได้ว่าเป็น popular ของชาวเวียดนามช่วงนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ครับเราจะเห็นได้ว่าชาวเวียดนามนะครับ ผู้นำของเขาจะปลูกฝังให้คนในประเทศเวียดนามของเขาเนี่ย ให้เอาคนประเทศไทย และประเทศไทยของเราเป็นเป้าหมายในชีวิตของเขาเลย ชาวเวียดนามเขาจึงมีความทะเยอทะยาน ต้องการมีประเทศที่ทันสมัยเหมือนประเทศไทยให้ได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากชาวเขมรและคนลาวนะครับ ที่ถูกปลูกฝังโดยบิดเบือนจากความเป็นจริง ให้คนในชาติของตัวเองรักผู้นำและเกลียดชาติอื่น เพื่อผลประโยชน์ของตัวผู้นำเองนะครับ อย่างที่ไทยเราเห็นทุกวันนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็น เหตุผลหลักๆเลยนะครับ ที่ชาวเวียดนามเขาชอบคนไทยรักคนไทยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันครับ ขอบคุณมากครับ